ผมพิเชษฐ์หมื่นทิวรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเขือน้ำ นโยบายขององค์การบริหารส่วนตำบลเขือน้ำมี สิบห้าหมู่บ้านนะครับควบคุมทั้งสิบห้าหมู่บ้าน ตั้งด่าน เตือนนะครับ ก็รู้สึกว่าทางกำนัน ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ให้ความร่วมมือดีเสมอมาเป็นเป็นทุกปีนะครับ ก็อยากนำเรียนท่าน ทุกท่านเลยว่ามาสัมภาษณ์ครั้งนี้ พวกผมล่ะดีใจและปลาบปลื้มที่สุดเลยที่ได้ มีนักของเรามา สื่อนะครับมาทักถามความเป็นขององค์การบริหารตำบลเขือน้ำ ก็ ก็ก็มีทุกอย่างนะครับเพราะว่ายังไงก็ช่วยกันนะครับช่วยกันด่านตาม ชุมชนนะครับก็ว่ากล่าวตักเตือนนะครับไม่มีการจับกลุ่มนะครับไม่มีอำนาจตรงนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่ ช่วยนะครับช่วยตะเบนตรวจว่า ตำบลของเราปลอดภัยไหมทุกหมู่บ้านปลอดภัยไหมตอนนี้นะครับเพราะว่า ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าขึ้นมาก็รู้สึกว่ามีความปลอดภัยดีทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ท้ายนี้ก็ขอให้ทาง ทีมงาน ของ ของของทุกคนทุกหน่วยงานนะครับขอขอให้มีความปลอดภัย มีมีคุณพระคุ้มครองทุกสิ่งทุกอย่างปีใหม่มาแล้วก็ขอให้ มีแต่ความสุขมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา ตัว เจ้าที่ทุกคนแล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ